เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับผม hastgame pangpond ซึ่งเกมนี้ที่ดังมากๆครับ โดยเกมนี้มีชื่อว่า Among Us นะ โอ้โหย ซึ่งผมอยากจะเล่น Among Us นี่ ซึ่งเกมนี้โหลดที่อะไรวะไอ้ Not Player ซึ่งผมก็โหลด Free Fire มาเล่นเลย และในวันนี้เราจะมาเล่น Among Us ว่าเราจะเป็นยังไง ซึ่ง Multiplayer ก็มีให้ทำการ กดออนไลน์ก่อน มาก่อนอื่นเราจะต้องเปลี่ยนชื่อก่อน enter name มาเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อก่อน ชื่อได้ไหม เอาเฮ้ย กดเลย อ๋อนั้นได้เลยมา อ่ะมาก่อนอื่นเราจะมาเขียนชื่ออะไรดีผมว่า เอานี่ไหม has game pd เอา has game pd แล้วกันมา ซึ่งก่อนอื่นกดไปที่ไฟล์เกมนะนี่ มาดูว่ามีเล่นกี่คน โอ้โห มี9คน ครบไหมเนี่ย ไม่ครบน่าจะใช่ โอ้ย นี่ไง เต็มแล้ว <laughs> เรียนไม่ได้เต็มแล้วมา นี่ไง นี่ไง 7คน ทำไมอ่ะ เล่นไม่ได้ รู้มีคนออกใช่ไหม The game you friend and you take down ทำไมอ่ะ เล่นไม่ได้เหรอ เดี๋ยว เนี่ย2ได้ไหม โอเคได้ มา ตอนนี้อยู่ยานอวกาศนะ ตอนนี้เป็น3คนได้เป็น3คนให้มันกดอันยูท สามารถเปลี่ยนสีแต่งตัวก็ได้ แล้วก็เปลี่ยน skin โอเค skin ก็ไม่มี เป็นสีน้ำเงิน ใส่หมวก เอามีดฟันหัวแล้วกัน มาหวัสดีเพื่อน เล่นเป็น3คนนะ โอ้โห มี3คนด้วย หวัสดีคิดว่าใครเป็นฆาตกรไหมเกมนี้เราจะมาทำการ แล้วก็ซึ่งไม่รู้ว่าใครเป็นฆาตกร ซึ่งถ้าผมเป็นฆาตกร ผมว่าเราจะไล่ฆ่าดีกว่ามั้ง แอบฆ่าอย่าให้ใครคนนั้นเห็นน่ะ ไม่งั้นจะจับพาโยนอวกาศแม่งเลย โอ้โห สวัสดีเพื่อน มีไม้ไหม สงสัยจะไม่มีไม้ โอเค นี่ไง มีเพื่อนมาคนนึงแล้ว รอนานจัง 3คนตอนนี้เป็น4คนแล้ว เป็น4คน 5คน เพิ่มอีก5คน 6คน ครบแล้วนะ ครบแล้ว <laughs> มาสตาร์ท 3 2 1 เตรียมพร้อมเลย เงียบเงียบไว้นะ ห้ามบอกว่าฉันเป็นฆาตกร มาต่อไปเลย ตอนนี้ผมไม่อยากเป็นฆาตกรนะเนี่ย ถ้าเป็นฆาตกรต้องมีไอ้นั่นเขียนไว้ เฮ้ยใครเป็นฆาตกรวะ ระวังคนไม่น่าไว้ใจ ระวังไว้ เดินอย่างระมัดระวัง เอาใบไม้ออกก่อน เฮ้ย โอ้โห ไอ้ฆาตกร วิญญาณอาฆาตแค้นมึงต้องเจอ Dead Body มีคนพบศพ สีอะไรวะท่านผู้ชม น่าจะเป็นสีน้ำตาลมั้ง โอ้โห กูโดนฆ่าหักคอ โดนยิงแม่งตาย หวัดดี ท้ากูหน่อย อ๋อ นั้น คิดว่าสีอะไร บวยนี่แม่งเลย เนี่ย คนนี้ใช่ไหม สีนี้จำได้เลย เฮ้ย โดนฆ่าสักอย่างนั้นเลย โอ้โหย โอ เขียนว่า O R A N G E Orange โหดแม่งเลย Orange กูโดนฆ่าแล้วไอ้นี่แม่ง สีน้ำตาล สีน้ำตาล ต้องเป็นสีน้ำตาล B R O W N มันต้องเป็นสีน้ำตาล ไม่ยอมแพ้หรอก มันต้องเป็นสีน้ำตาลแน่นอน ถ้าใครเห็นแล้วก็จะโหวตแม่ง เอาล่ะ กดได้ไหม ถ้าเขาตายเนี่ยก็จะเป็นผีใช่ไหม โอเค ใครโหวต โอ้ สองคนนี้น่าจะโหวตสองคนมั้งเนี่ย โอ้โห กูตาย กูไปแล้ว อ้าว ไม่มีใครโหวตเลย อ๋อ สอง โหวตพร้อมกันเนี่ยนะ ฮะ รับบทเป็นผีแม่งเบ้ย กูจะแก้แค้น เดินตามแม่งวิญญาณอาฆาตแค้นแม่งเลย ถ้าเป็นวิญญาณเนี่ยมันจะสามารถทะลุได้ มา อันนี้อะไร โอเค ให้ตรง โอเค เอ้ คุณจะร้องไห้แล้ว ไอเนี่ยเป็นฆาตกร ฆ่าท้องแอร์ได้ไหม เนี่ย กูจะไล่ตามแม่ง มันอยู่ไหน เอาใบไม้ออกก่อน โอเค โอเค เราตายคนหนึ่ง โอ้โห คุณพระช่วยตายคนหนึ่ง สีน้ำตาลใช่ไหม อย่าลืมบัตรเป็นสีน้ำตาล เฮ้ย อันนี้สามารถดูวงจรปิดได้ว่าไอ้สีน้ำตาลมันอยู่ไหน มันอยู่ไหน ออกมาตรงนี้ซะ สงสัยน่าจะซ่อนมั้ง ย่างมาเถอะ สามารถเดินทะลุได้เราจะไปไหนดีวะ โอ้โหวิญญาณฆาตแกนคุณพระช่วยมาเดี๋ยวฉันจะทำให้ เอ้าใครกดวะ มีคนกดแจ้งเตือนได้เหรอ ใช่ไหม Imposter เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ B R O W N พิมพ์แล้วก็มันจะตอบไหม สีน้ำตาลก่อน ไม่ได้มั้ง สีน้ำตาลมันต้องเป็นคนนี้ โหวตให้หน่อยสีน้ำตาลหน่อย เนี่ยโหวตสีน้ำตาล โอ้โหโหวตพร้อมกันไม่น่าเลยแพ้ ไม่ใช่ นั่นแหละ <laughs> โอ้โหกูเซ็ง เซ็งจะเป็นผีมันเนี่ย โอเคตอนนี้มีคนโดนฆ่าแล้วเนี่ย มาไปกับเราเลยนะวิญญาณโอ้โหมาใส่รหัสแล้วใช่ไหม อันนี้อะไร อ๋อมันต้องแมปแผนที่ ปิดก่อนนะ อุ้ยมีอะไรทำไหมน้ำมันล่ะ กดค้างๆเลยเติมน้ำมันก่อน นั่นแหละเติมน้ำมันแล้ว เราจะให้ทำอะไรวะเนี่ย ต่อสายไฟ อันนี้ ถูกไหมอันนี้สีชมพู น้ำเงิน แดงนั่นแหละ ไอ้สีเขียวลูกศรให้ชี้เนี่ยน่าจะทำอย่างอื่นใช่ไหม เนี่ยนี่แหละใช่เดี๋ยวฉันจะทำให้ นี้สีนี้ ต่อแม่ง ถูกแล้ว มาแล้วก็ให้ทำอย่างอื่นนั่นก็คือต้อง ตามสีเขียวที่ชี้ไว้นี่แหละมา โอ้โห ไอ้สีน้ำตาลเอ้ยกูจะแก้แค้นtask complete มีอะไรไหมอันสุดท้ายใช่ไหม นี่แหละใช่ไหม ใส่น้ำมันกดตรงนี้ เฮ้ยน้ำมันจะหมด โอเคทัน แล้วก็อันอีก ด้านล่างชี้ด้านล่าง มาก่อนที่ต้องเติมน้ำมันก่อน เติมปั๊บนั่นแหละ เนี่ยมันเดินทะลุได้เนี่ยเดินทะลุได้ มาเติมน้ำมัน นี่แหละ ลูกศรชี้มีไหมไม่มีนะ โอเคสงสัยน่าจะ ได้ดีมั้งได้ดี ขอดูแผนที่ก่อนมันสามารถดูแผนที่ได้เนี่ยเดี๋ยวนี่ไงนี่ไง ดูแผนที่ได้ไม่ได้เลยเป็นผี Dead Body มีคนพบศพแล้ว มันต้องเป็นไอ้สีน้ำตาลแน่นอน สีน้ำตาลมึง เฮ้ยสองคนมึงโหวตสีน้ำตาลหน่อยดิไอ้สีน้ำตาลมันเป็นฆาตกรหรอ เดี๋ยวมันโหวตก่อนโหวต begin นั่นแหละโหวตสีน้ำตาลหน่อยเร็วไอ้สองคนมึงโหวตสีน้ำตาลหน่อย ไอ้สีน้ำตาลมันเป็นฆาตกร มันโหดร้ายมาก ดูดิมันลักลอบ เว้ยเวรกรรมเลยเชียว โหวตหน่อยเร็วเฮ้ย โหวตสีน้ำตาลเร็วสองคนทำไมไม่โหวตวางวะดูหน่อยดิ เฮ้ยไอ้สีส้มมันไม่ได้เป็นฆาตกรไอ้สีน้ำตาลแหละมันตัวปัญหาอ้าวมีคนโหวตเรียบร้อย มีคนโหวตสีน้ำเงินไล่ออกเรียบร้อย โอ้โห ชักจะโหมแล้ว เอ้ เป็นไง โอ้โหไอ้ฆาตกรชนะ แม่เจ้าเล่นต่อเลยแม่ง อ่ะเล่นต่อไหม play again เลย อ่ะเตรียมพร้อมเลย เตรียมพร้อมหน่อยเร็วเกมไม่กระตุกอีกแล้วเนี่ย ปกติไอ Free Fire มันไม่กระตุกเลยพอโหลด Among Us นี่ก็เท่านั้นแหละมันก็กระตุกจะมันเลย ผมก็ไม่เข้าใจนะ โอ้โหย ทำแค่ครั้งเดียวไหนดูดิไอ้สีน้ำตาลนี่เป็นฆาตกร เอ้าโถ่ยบอลนา ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไปก่อนไปก่อนนั่นแหละ เอาทีนี้ก็ผมจะได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ผมนั่นเดี๋ยวผมจะมาเล่น Among Us ต่ออีกเอาโอ้ยซึ่งผมเล่น Among Us ครั้งแรกเนี่ยโอ้ยทีลิงก์คอมไม่ได้เลยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยโอ้โหพูดจริงๆก็ตลอดเลยนะทิ้งขอไม่ได้แต่สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับท่านเพื่อนฝูงไปแล้ว